ว่าง เอามาดอกไม้ขอมา
อีมิ่งว่าเสียไปขึ้นอยู่ดอกเพราะไงว่ามาจากเถื่อนซื้อมาเฮ็ดแล้วทาแล้วก็ได้
จันมา โอ้ยตายเนาะบูดแล้วเนาะบัด
ขายแล้วตัว
เล่นกรรมเลยบัด
กำลังสิเมื่อว่าตัวเนาะทางตัวนั้นมันจ่าวไปขึ้นได้จังได๋กันซั่น
ไปหาตัวครับ
อ้าว
เคลียร์คือกระบองก่อน
ทูบเลยไอ้
โอ้ยแต่ตัวมันเอาให้เราบ่ถูก
เล่น ห่วยเดินท่านเลย
ข้าวหลายใจเย็น
เย็นไม่เลยเด้
ใจหัวหลาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าที่จับหนึ่งให้เถื่อ
โอ้ยแบบนี้แหละผมว่าถือเทียนใต้
เดี๋ยวเถื่อสิมา
หลอดตูด
หลอดเอาน้ำบ่
เอาเด้
ก็
ขวดน้อย
ใส่เงานี่เลย
ขวดน้อยขวดน้อย
เอาออกมายังอยู่
ว่าอันนี้เลย มันเป็น
พม่ายานี่
ยาปะที่มันเป็นนอน
ท่านมาคือ
มันบ่เอา
โอ้ยมาหอดคือหอมห่วยเลยเนาะปู่เอ้ยมาแล้วบ่เฮ้อ
เข้า
หลานมาดีเด้อ มากันพร้อมเพียงแห้งนามาตั้งใจมาโดยเฉพาะ
มันได้ปอกหน่อยชุดก่อนนี่
เออคือว่า
แล้วก็ได้การนะตัวมานำอยู่
ไม่ขาดตกบกพร่องแล้ว
ท่านบอกมันบ่ยากหรอกลูกหลานน่ะเฮ็ดนำเบิด
ฟักนี่
ยาก
บ่
บอกอยู่ข้างล่างบ่ขับมาเอาเด้ออยู่ไผบายรุ่นผู้นั้นเด้อหลับ
ฟักมาใส่นี่
แต่เก่าเอาแต่หาบ่เห็นบานทางไกลเด้อ โอ้ยบอกจะเรามันมีสูงกว่าเราเองนั่งแซงคือดอกเนี่ยบอก
มีความ
เอานี่
ยุดใส่ยุ่งเลยครับ นี่บอก ยุดถูกใส่ยุ่งเลย
บ่จะขอ
ตรง
หนาพ่อสิมันคือใหม่อะไร ปิ้งแต่งปิ้งแต่ง
วินเน็ตไป
ยังไง มันกระโดนมันเลยเนาะ ราดสูงง่าย จะถูกมันนี่
จุดนี้ อ้วนมาก
ถ้าเขามาต่อเป็นผู้อื่น
ยุ่งมาอยู่ข้างหลังก่อน
ยุ่งหลายอยู่นะ ย่างเขานี่เลยครับ นี่เพิ่นเขาย่างมา นี่ตอนนั้นย่างเขานี่
คนย่างมา
บ่ย่างเขามันหนีก็ได้ เอาย่างอ้อมพูน
สองที่เขา มีผิดมีไผดีเด้
มาปิดไว้
เหรียญ
พระ
เหรียญ ในกระเป๋าตัว ปิดเสียงกันนะ ติ้งหยองติ้งหยอง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภะวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
จุดจุด
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จุดเล็บ เล็บเลย
สาธุเด้อคุณครูบาอาจารย์คุณพระสงฆ์ มาขอ เอาเลขไทยเลขหยัง
เล็กเล่าเล็กเล่าเล็กเล่า
เล็กเล่านะ
เล็กเล่ามาแล้ว สองตัว
ฐาน เกี่ยวกับที่เกี่ยวปาน มาขอ เจ้า
ตัวเยอะขึ้นมันเลย
โอ้ยหมานี่ นี่กี่เจ้า มันเห็นว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธาสังคมธัมโมปิไตหิมามาจึงปิภูปิยามาบเวียนภูขาเรนะโมปิไตสังคมธัมโมปิไตหู ให้มาจึงปิภูปิยามาบเวียนภูขาเรนะโมปิไตสังคมธัมโมปิไตหูให้มาจึงปิภูปิยามาบเวียนภูขาเด้อ อมคือข้าพี่ผู้พี่ไตแห่งนาผู้ผู้พี่ผู้ตายมาบาเอิญผู้ยุทธังผู้แลมหาผู้เดผู้ยุผู้ลงมาแต่ในภาคีมหาแลมหาผู้เดมามาลาลงจากโคมาปีนี้ อมคือข้าพี่ผู้พี่ไตแห่งนาผู้ผู้พี่ผู้ตายมาบาเอิญผู้ยุทธังผู้แลมหาผู้เดผู้ยุผู้ลงมาแต่ในภาคีมหาแลมหาผู้เดมามามีตามาปีนี้
มาเด็ดน้ำดีเลย อ๋อ ไปเลย
อมคือข้าพี่ผู้พี่ไตแห่งนาผู้ผู้พี่ผู้ตายมาบาเอิญผู้ยุทธังผู้แลมหาผู้เดผู้ยุผู้ลงมาแต่ในภาคีมหาแลมหาผู้เดมามามีตาโคมาปีนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เฮ็ดแบบบ่ได้ยาแทนเด้อปู่เอ้ย เห็นตัวไทยมันมา
กัด มดคันเลย นี่แหละ
มือสั่นเอาจ่อยสั่นสูง
เห็นบอกเลยนี่เด่น มือก็สั่นสูงคือเอาจอยคือบ่สั่นสูงเด้เพิ่นบอก คันบ่เว้าให้เว้าให้เว้าให้
มัน300มันนี่เข้าไปนี่
คือนานมาฮอดแท้มันว่าอี
โอ้บ่ทันได้กินลองมือก่อนเดี๋ยวใจมันลอยลง
เดี๋ยวกินเครื่องนึงตัวแพงไว้ให้แน่ก็บ่แพง
หลานสาวมันคือนานมาฮอดเฮ็ดจังไดอยู่เดี๋ยวนี้เหี่ยว ใครดอกอันผู้เว้าแม่น หัวใจเราอยู่ดอกเว้าหลานสาวเรา
แข็งงามเนี่ย แข็งงาม
ตัวต้องไปหาต้องยินเข้ามา ง่ายถึงเท่านี้
โอ้ยเพิ่นก็ให้แล้วเนาะ เอาบักมักเพิ่นไม้เพิ่นพร้อม
โอ้ยไม่มองตีเลย
บ่มีหม้องตีเลยเพิ่นอยู่ได้เปิดฝา
ยิ้มเปื่อยๆนะ
นั่น
เอา เดี๋ยว
ถึงที่หนาวเบิ่งดูเลยที ว่าพระยันเห็นหน้าเห็นตา
เคยเห็น
กันเถา
งามแบบบริยาเทียน
จุมซาจุมดือที่เนาะ
สมสาสมเลยได้ปูเลย ที่บ้านสาหาบ้านลือว่าปูนี่เด้
บ่ได้คิดบ่ได้ยาดีตัว
โอ้ย
นี่แนวมาก
สุดยอดเลยล่ะปู
เพิ่นก็เว้าฟังความเฮาฟังเฮาก็ฟังความเพิ่นเว้ย
เออเพิ่นอยากเฮาก็มาให้เพิ่นกินเว้ยบ่ยากกันเด้
เนี่ยบ่ได้ยาเทียนเลยล่ะ
สุดยอดเลยบาด นี่ เอาวันไหนลูกหลานบาด
เจ้าเนี่ย
เจ้าไปแน่ถุงนั่น
ไปขึ้น
ใส่บ่เป็นมวยบ่
จิกถุงก็บ่จิกเอาจอนั่น
โอ้ยนี่เห็นบ่ยาบ่ได้เทียนเทียนบ่ได้ยา แต่ว่าตัวหยังล่ะหึ อุ้ยมาฆ่าแต่เด้ป่วยบ่จากเลยเด้ป่วยบาดนี้ ยันงามอยู่ผู้ขาบ่จาก
พวกมันนี่บ่คือเจ้าเด้
คิดว่า
พ่อใหญ่คือ
พ่อใหญ่คือหู
หัวไปคือ
บ่นี่คือแน่เลยเว้ยคือบ่คือกันว่านำกัน
บ่
คิดว่าไง
บ่คือแล้วเห็น
เห็นอยู่ไส
เห็นตัวพ่อใหญ่ว่า
ขอเป็นตนเป็นโตเด้อผู้บาดนี่บอกให้ถึกๆเด้อผู้ขานี่เบิ่งบ่เป็นน่ะปึกนะว่าให้ก็แป้นปีกพุ่นละขน่อย เอาเป็นตนเป็นโต บอกเป็นโตเด้อ ให้จะพูดบอกไง
โอ้ยมีปัญหาเลย
นี่แล้วจะเป็นไห้ตื้อมาตะกวงตะไกล
โอ้ยเรื่องยากเลย เขาเจ้านับหน้าถือตาแท้ๆเด้เจ้าบ้านเจ้าเมืองตัว บอกเป็นตัวถือเด้อปู่เอ้ยผู้ขาเบิ่งบ่เป็นดอกขี้เทียนก็ได้แต่ว่าก็เขียนงามอยู่ บ่รู้จักว่าเป็นเลขอีหยัง
เพิ่นอยากให้
ก็จะให้สามตัว โอ้ยจะมาปวดตัวละบาดปู
เพิ่นบ่ให้เจ้าเพิ่นให้เอาสามตัว
โอ้
แต่ว่าเฒ่าผู้ใหญ่แล้วแต่เอามากันคือบ่คือกัน
พวกนี้คือบ่คือกันกับข่อย
คือจังได้สาม
คือจะได้สามแม่นอยู่บ่หมู่เจ้า โอ้ย ก็คือบ่บอกข่อยแต่อยู่เฮือน
ข้อยสิเอาสามมือ
ข่อยก็สิเอาสามเบิ่งฮือ
นั่นเข้ากันเนาะ
มันยังเข้ากัน โอ้ย บ่ได้เทื่อหน้ามันต้องได้เว้าคุยกันใหม่ตัว บ่ได้ยาแม่นบ่นี่ก็ได้
บ่
นั่นเป็นได
งามเนาะ
เฮ้ยคันบ่ได้ยาเทียนก็สุดยอดเลยล่ะพี่น้องฟังเอ้ย
นั่น
จัดบ่ผู้ขาบาด บ่จักซ้ำ
แป้นปีก
เปลี่ยนปีกเด้อปู่เอ้ยบอกเป็นตนเป็นตัวแน่
แป้นปีกแล้วเว้ยมันบ่จัก
เอาเป็นตัวเด้อปู่เด้อ
งามอยู่ครับ
ตัวเด้อปู่เอ้ย
มันยากแรงเลยหมด
เออนี่คือความนั้นความนี้หลายหูจักตัวยามแดง
นะจังได
บ่จักโตเด้บอกเป็นตนเป็นโตได้ถอนออกปากออกพ้วยให้ลูกหลานได้หุ่นยินน้ำกันแน่ ขี่เทียนก็เบิ่งเป็นอยู่ได้แต่เบิ่งหุ่นบ่จักว่าเป็นตัวหยัง บอกให้เป็นตนเป็นโตพุ่นละ มันเจ็บมันหนา สิเดาไปก็ย่านมันบ่ถูก
โอ้ทะเลเจบอลบอลบอลเจทะเลบอลบอลเจเจบอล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 เจจุยเอาโจทะเลบอลโรเจทะเลบอลโรเจจะบาบาโรเจจุยทะเลบอลโรเจเจชูเฮ็ดหยังชูชูเฮ็ดหยัง
โอ้ยมาขอ
โจทะเลบอลโรเจจะลุชูเฮ็ดหยังเอาเวียนมาแย่งชนะกูเฮ็ดหยัง
โอ้ย
เจ้าโอ้ทะเลบอลโรชูเฮ็ดหยังชู ชูเฮ็ดหยังโอ้ทะเลบอลโรเจจะบอลบอลโรเจจะบอลโรชูเฮ็ดหยังก็แนวนี้
เออ
กูบ่เคยเห็นกู
ลูกหลานอันลูกหลานชาวอันทายช่อง YouTube หรอกค่ะ
เฮ้ยเจ๊ว่าบ่เจ๊โอ้จะบ่บ่เราบ่ได้เจ๊บ่รู้เลยเจ๊จุยจุดระบอชุจักบ่กูเขียนให้ชุจักสิบ่
บ่บ่รู้จักค่ะ
จักสิบ่
บ่รู้จักค่ะ
บ่จัก
งามแต่ว่า
เขียนบ่งาม
เขียนนี่ฮะพันยังบ่จัก
งามอยู่ว่าง
งามอยู่นั่นน่ะบ่จักค่ะ
จุดบ่รู้เจ๊
มันแปลบ่ออกนี่ล่ะ
จุดเจ๊จุดโอ้โห เจ็ดไหวบ่แม่นเนาะกูหลงตัวนี่
อืม
ห้วย ลูกหลานก็สิหลงนำเด้
โอ้
เว้าตรงๆ นี้เด้ปู่เอ้ย
กูหลง ตัวกูหลง สูก็อ่านใส่เอาโลดตัวนั้น ตัวกลาง สูจักอยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่จักเลย มาถาม
โอ้ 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 หก จ้า เก้า
โอ้
ตัวตะบโลเลย ตัวตะ ตัวกูบอกกันเด้อตัวนั้น ตัวตะบโลจิตจะบอบอบอจิตจิ โอ้ เจ้าตัวไหนแน่ แน่ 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 สูนี่ แน่ แน่ สูนี่
หยังน้อปู่
สูนี่ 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 โอ้ จะบโลโลโล โจตะ จะ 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 จู บัดจะขอไทยสมบ่
โอ้ย อยากได้
ไทยก็อยากได้อยู่ดอกค่ะ
นั่น กูบ่ว่าบอก กูอยากขอไทยบ่ดี
ค่ะ
กูโจโจโบโลเจตระโบโลเจโจเจโบโลเจจิ
ปู่มาใจ
โอ้ย สูสิเอาขอไทยอีกบ่
เออ อยากได้อยู่ค่ะ
เจเจโบโลดาโลลาโลเจเจโบโลลาไปจุจิจุตระโอเจบอลาจุติ โอเจโบโลโลโลเจเจโบโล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 เจเจโบโลโลเจเจโบขอไทยบ่สู
ค่ะ
โอเจโบโลอะไรเจสูขอไทยบ่
ขอไทยจ้ะ
กูบอกแล้วก็ขอไทย กูขี้คร้านเขียนให้สูเบิ่ง
ค่ะ
โอเจโบโลโลเจเจโจโอเจเจโบโลเจเจโอเจเจโอเจเจโจเจเจโจเจโอเจเจ หก แปด
68
68 โอ้ จะบ่โลโลโลเจเจ
เลขไทยบ่ปู่นี่หรือเลขลาว
จะเลขหามันยังสูเอาโลด 68 สูว่าไทยว่าลาว สูว่า เลย แล้วแต่สูสิคิดจะเอาโลโล โอ้ จะบ่โลโล 68
คักเนาะปู่เนาะ
697 จะบ่โลโลจุดตระบ่โลจิตจะบ่บาดาจิตจะบ่โล
นี่ นี่
สูบ่ขานมาหากูบ่ได้
ห่วย บ่ขาน
บ่มาแล้ว
กูเอาหัวหมูพุ่นเด้
โอ้ คันใดก็สิให้หัวหมูอยู่ดอกค่ะปู่
หัวหมู ผาหวานสีผ้าหมอกทรงคำยาทรงกอก เหล้าไหหนึ่งเด้อ
จ้า
ไหใหญ่ๆ เอาพวงมาลัยไปไว้พุ่นเด้อ เฮือนบ้านปู่พุ่นเด้อ
เออ จ้า
กูเห็นบ่บ้านปู่
จ้า
เออ เอาพวงมาลัยไปพุ่นละ ไปเลี้ยงพุ่นละเด้อ
จ้า
กูจะมาหนีไปพุ่นละ อันนี้สูกูนำสูมาเด้นี่
โอ้ย
กูจะบ่รู้ จะบ่รู้ละบ่รู้ จะบ่
โอ้ย ปู่ใจดีก็ดอก
จะบ่แต่แจไป ปู่ตาเลยเด้อ
จ้า
ปู่ตา ปู่ตา ปู่ตา
จ้า
กูจะอาเจอาบอลโอเจเจโอเออ
จักแล้วปู่เอ้ย บาดนี้เอา
สาธุ สาธุ
ไว้ ว่าอีหยัง
68 กับ
เลขไทย
นี่แม่
697
นี่
697
มันซื้อใหม่แล้วมันได้แล้วยังอยู่